พระก่อเกื้อการุณมนุนผล บันดาลดลไทยสุขไร้ทุกเข็ญ น้ำพระทัยช่วยราชปาดลำเค็ญ พระทรงเป็นพระแม่มิ่งแม่หญิงไทย ขอจงทรงพระเจริญพระชันษา ที่ 12 สิงหาบรมสมัย พระคือเทพเทวันชั้นฟ้ามหาชัย ทัสถิตในหทัยชนทุกคนเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทโฮมไบเออร์ไกด์จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โฮมไบเออร์สกรุ๊ป
Don't touch that dial.
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Home Review เจาะลึกเรื่องบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง TNN 24 ผมสุเมธสุมงคลครับ
และแนววรวิตาจันหุ่นเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมกำลังมองหาบ้าน หรือคอนโดโครงการใหม่ๆ หรือกำลังตัดสินใจที่จะซื้อบ้าน หรือที่อยู่อาศัยโครงการดีๆสักแห่งหนึ่งต้องไม่พลาดชมรายการของเรานะแนน
ใช่แล้วค่ะพี่เมธคะเพราะว่าแน่นอนนะคะ ผู้มีประสบการณ์ทางอสังหาริมทรัพย์กว่า 20 ปีอย่างพี่เมธนะคะถามอะไรตอบได้
ใช่แล
<laughs> แนะนำได้หมดเลยนะคะ เป็นข้อมูลดีๆก่อนการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดได้หมดเลย
้ววันนี้นะแนน
ค่ะ
พี่จะพาแนนไปดูโครงการหนึ่งซึ่งต้องเรียกว่าเขาดีไซน์บ้านได้ตรงใจผู้บริโภคสุดๆเลย
จริงเหรอคะโหอยากจะรู้จังเลยว่าเขาไม่ธรรมดายังไงคะ
ใช่ โครงการนี้นะแนนเฟสแรก60 ยูนิตนะเขาขายแค่2วันเอง
ฮะ
ขายดีเหมือนคอนโดเลยแนน
คุณพระคุณเจ้าช่วยฉันขายเสื้อยืดตัว199ยังขายไม่ดีขนาดนี้เลย
จริงๆ แล้วราคาบ้านเดี่ยวที่เขาขายเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะ
โห
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 4-8 ล้านน่ะ
โอ้โหอย่างนี้พูดขนาดนี้ยิ่งอยากรู้เลยค่ะว่าวันนี้เราจะมารีวิวที่ไหนกัน
วันนี้เราจะไปรีวิวโครงการที่ชื่อว่า Golden Village บางนา-กิ่งแก้ว ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Goldenland Residence จำกัด คุณไหม
คุ้นมากเหมือนแบบว่าเราเพิ่งไปทำโครงการเขามาไม่กี่ครั้งนี่เลย
ใช่เราเพิ่งไปรีวิวโครงการเข้ามาเมื่อสัก2สัปดาห์ก่อนได้
ใช
โครง่การนั้นอยู่ที่ตรงช่วงปากเกร็ดติวานนท์
ใช่
โครงการนั้นก็เป็นโครงการที่ขายดีนะ
อันนั้นก็น่าสนใจมากขายดีมากเหมือนกัน
ขายดีแต่ว่าโครงการนี้หลังจากที่เปิดโครงการนี้แล้วเนี่ยโครงการนี้ทำลายสถิติของบริษัทเลยแหละ
โอ้โหเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวทั้งหมดกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันกับการรีวิวที่ location กันก่อนนะคะกับช่วงของ location review ที่นี่ค่ะ Golden Village บางนา-กิ่งแก้วค่ะ
ครับ
Location Review สนับสนุนโดย บ้านเดี่ยวชวนชมพาร์ค 2 ดีไซน์สวย พื้นที่ใช้สอยกว้าง รับส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท โทร 02-197-6641-2 ช่วงเวลาดีๆของคนอยากมีบ้าน โปรแรง ดอกเบี้ยต่ำ อภิมหกรรมบ้านคอนโดและสินเชื่อแห่งปี 21-24 สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงของ Location Review นั่นเองนะคะวันนี้เดี๋ยวกูรูของเราค่ะพามาทำความรู้จักนะคะกับย่านของบางนากิ่งแก้วนั่นเองนะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของโครงการ Golden Village บางนากิ่งแก้วค่ะถ้าหากจะเดินทางเข้ามาจากในตัวเมืองเนี่ยค่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยเดินทางยากไหมคะ
จริงๆแล้วสะดวกมากเพราะว่าโครงการอยู่บนถนนใหญ่ถูกไหมเอาง่ายๆถ้าเราเป็นคนในเมืองเนี่ยเราก็ใช้ทางด่วนขั้นที่1 บางนาตราดเนี่ยแหละแล้วก็วิ่งทางด่วนขั้นที่1มาถ้าเราไม่อยากลงบางนาตราดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต่อเชื่อมต่อบูรพาวิถีมาเลย
อื
แล้วก็มาลง exit ที่เป็นชื่อว่าลาดกระบังบางพลีก็คือเป็น2ทิศพอเราลงจากเส้นบูรพาวิถีลงมาที่ถนนบางนาตราดเนี่ยก็จะเจอถนนกิ่งแก้วใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยแล้วก็วิ่งมาประมาณช่วง1กิโล
ม ค่ะ อืม อืมนิดเดียว
ก็จะเห็นยูเทิร์นกลับรถปุ๊บก็ชิดซ้ายได้เลยหน้าโครงการใหญ่มากติดถนนกิ่งแก้วเข้ามาประมาณ600เมตรจะถึงโซนของที่พักอาศัยในตัวโครงการเลย
อืม เส้นทางนะคะสำหรับการใช้แบบทางพิเศษอะไรทำนองนี้แต่ว่าจริงๆถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมคนไหนแบบอยู่วันที่แบบว่างๆนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเสียเงินค่าผ่านทางจริงๆวิ่งมาทางข้างล่างธรรมดาก็ได้เหมือนกั่นก็คือวิ่งตรงมาสมมติเรามาจากเส้นสุขุมวิทตรงมาเรื่อยๆจนถึงแยกบางนา
ใช่ ใช่ อืม ใช อือฮึ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางนาตราดนะคะแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยตรงยาวมาเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านถนนกาญจนาภิเษกนะคะแล้วก็จะสังเกตจะมีซอยของถนนกิ่งแก้วเนี่ยแหละก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกิ่งแก้ววิ่งเข้าไปประมาณ1กิโลก็จะเห็นโครงการอยู่เลยอย่างที่พี่เมธบอก
ใช่ ใช่ ใช่
ป้ายชัดเจนนะคะไม่ยากเลย
ทีนี้ในส่วนของตัวตำแหน่งโครงการนั้น
ค่ะ
แนนคิดง่ายๆนะว่าเรามีทางเลือกเพราะตัวจุดโครงการเนี่ยใกล้อะไรบ้าง1ออกจากกิ่งแก้วมาเจอบางนาตราดเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
โอ
ถูก้ไหมหรือว่าถ้าเกิดจะยูเทิร์นกลับเข้าเมืองไปก็จะเจอกาญจนาภิเษกเราถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นทางเหนือไปกาญจนาภิเษกเนี่ยก็จะไปเจอมอเตอร์เวย์อีก
อืม
เราก็สามารถจะเข้าไปพระรามเก้าได้
โอ
หรือ้จะกลับเข้าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกสมมุติว่าเสาร์อาทิตย์ไม่อยากจะขับรถเข้าเมือง
อือฮึ
ก็สามารถจะใช้ Airport Link ได้
โอ้โห น่าสนใจทีเดียวนะคะ เฉพาะแค่ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็สะดวกมากแล้ว
ใช่
นอกจากนี้ในเรื่องของการใช้ชีวิตอื่นๆนะคะ
อืม
ก็ตอบโจทย์มากๆ อย่างเช่นสำหรับเรื่องของอาหารการกิน แถวนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่บางนาตราดยาวมาจนถึงกิ่งแก้วเนี่ยโอ้โหร้านอาหารใหญ่ๆดังๆเพียบนะคะรวมทั้งจะซื้อของโอ้โหก็มีให้เลือกทุกแบบเลยนะจะเป็นพวกซูเปอร์สโตร์บิ๊กซีโลตัสนี่ก็มีหรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลก็มีเซ็นทรัลบางนาหรือถ้าเป็นห้างใหญ่ๆเลยก็มีนู่นเลยอีเกียเมกาบางนา
อ่า ใช่ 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 ไม่นะชอบเลยใช่ไหม
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนี่
ทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของทางด้านของโรงเรียนโรงพยาบาลซึ่งรองรับของการใช้ชีวิตสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยตั้งแต่ประถมยันมหาลัยเลยสำหรับโรงพยาบาลเนี่ยบนถนนกิ่งแก้วใกล้ๆโครงการเลยก็จะมีจุฬารัตน์9 ใกล้มากนะถ้าเกิดผ่านมาทางเส้นบางนาตราดเนี่ยแล้วก็จะมีไทยนครินทร์อยู่แถวเซ็นทรัลบางนาปิยมินทร์นี่ก็อยู่ตรงเนชั่น
อืม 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 ค่ะ
ก็สะดวกนิดเดียวเองประมาณไม่ถึง10 นาทีก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว
ก็ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับผู้อยู่อาศัยแน่นอนนะคะคราวนี้เนี่ยโอ้โหชักอยากจะเห็นแล้วว่าตัวโครงการจะน่าสนใจขนาดไหนทำไมถึงทำให้เฟสแรกขายได้ทั้งหมดนะคะ60 ยูนิตใน2วันแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ
ถูกต้อง
Project Review ค่ะ
ครับ ไม่
จินตนาการคือจุดเริ่มต้นการสร้างสรรค์ คุณต้องการอะไรบนเส้นทางที่จะเชื่อมโยงจินตนาการกับความเป็นจริง เราเชื่อว่าทุกความคิดไม่ไกลเกินเอื้อมถึง ปูนตราช้าง นวัตกรรมปูนโครงสร้างช่วยสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงได้ ปูนตราช้าง คุณภาพที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
Home Buyers Guide TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด หนึ่งเดียวบน YouTube Channel แหล่งรวมคลิปวิดีโอ เพื่อการเลือกซื้อบ้านคอนโดที่หลากหลายที่สุด ชมย้อนหลังรายการ Home Buyers Guide และ Home Review พร้อมคลิปความรู้ที่น่าสนใจ แค่พิมพ์ www.youtube.com/tvhomebuyer Home Buyers Guide TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด พร้อมให้คุณได้ชมแล้ววันนี้ทุกที่ทุกเวลา
ช่วงเวลาดีๆ ของคนอยากมีบ้าน โปรโมชั่นแรง ดอกเบี้ยต่ำ อภิมหกรรมบ้านคอนโดและสินเชื่อแห่งปี ช่วงเวลาดีๆ 21-24 สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ข้อมูลเพิ่มเติม www.home.co.th
โปรเจกต์รีวิวสนับสนุนโดย ชวนชมพาร์ค 3 บ้านแฝดฟังก์ชันครบสไตล์บ้านเดี่ยว พิเศษ ส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท โทร 02-597-1191-2 ตราช้าง คิดเพื่อสร้างความสุขให้บ้านคุณ ครบประโยชน์คุ้มค่า อุปกรณ์หลังคาตราช้าง
กลับมาอยู่กันต่อค่ะกับช่วงที่ 2 ของเรานะคะในช่วงของ Project Review นั่นเองค่ะ วันนี้มารีวิวโครงการดีๆที่น่าสนใจนะคะกับ Golden Village บางนา-กิ่งแก้วนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นหนึ่งในโครงการดีๆของทาง
อืม
Goldenland Residence เขานะคะซึ่งในระหว่างนี้เดี๋ยวแนนขออนุญาตให้ข้อมูลคร่าวๆก่อนดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วสำหรับโครงการนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ใช่
40 ไร่
40 ไร่
โดยมีจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยก็คือ 186 ยูนิตโดยในส่วนของเฟสแรก 60 ยูนิตเนี่ยอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่า
อืม
ขายดิบขายดีนะคะ ปิดจองกันไปมีคนจองกันหมดเกลี้ยงแต่ภายใน
2 วัน
2 วันแรกนะคะ ส่วนสำหรับเฟสที่2เนี่ยนะคะที่วันนี้เรามารีวิวกันนะคะมีอยู่ทั้งหมด 50 ยูนิต ซึ่งก็เพิ่งเปิดขายไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาไม่กี่วัน แล้วก็โอ้โห
ขายดีขายดี
ถล่มทลายไม่แพ้กันเลยนะคะ
ขายดีมากจริงๆแล้วนะแนนพี่ว่า องค์ประกอบที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
น่าจะมาจาก project concept ของโครงการนี้
อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว project concept ของโครงการนี้มีจุดเด่น2เรื่อง
ยังไงบ้าง
เรื่องแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Affordable Stylish Living
โอ้โหดูดี
ก็คือเป็นคอนเซปต์คุมของการพัฒนาโครงการของบริษัท Golden Land Residence เลยนะก็คือว่าเขาจะมุ่งใช้การดีไซน์การออกแบบสินค้าและโครงการทั้งตัวบ้านและตัวของโครงการ
ค่ะยังไงคะ
Layout เนี่ย
อืม
ให้ยกคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัย
อื
แล้วก็ใช้สไตล์ที่โดดเด่นหรูหราแต่ว่าจุดเด่นคือ
ม อืม ค่ะ
สามารถ ซื้อได้ในราคาที่เอื้อมถึงอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาใช้คอนเซปต์ว่า
อืม
Extra Living Better Life
คือ
ก็คือว่าเขามุ่งที่จะออกแบบโครงการหรือว่าตัวของฟังก์ชันในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ให้เป็น extra space ให้มีฟังก์ชันที่เป็น extra ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากคุ้มค่ากับเงินทุกบาทที่จ่าย
อือหือ
ในการซื้อที่อยู่อาศัยยิ่งพิเศษชีวิตยิ่งมีความสุขนั่นเป็นสโลแกนของเขาเลยนะ
โอ้โฮน่าสนใจทีเดียวนะคะคราวนี้มาพูดกันถึงเรื่องของการจัดวางผังโครงการหน่อยดีกว่าน่าสนใจยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ในส่วนของเรื่องผังโครงการเนี่ย
ค่ะ
สำหรับที่นี่เนี่ยก็มีความโดดเด่นมากเหมือนกันเพราะว่าตัวของการจัดวางผังโครงการเรื่องถนนในการจ่ายเข้าสู่บ้านทุกหลังเนี่ย
คือ ค่ะ
พี่เรียกว่าเรียบง่ายสะดวกสบายสำหรับผู้อยู่อาศัยมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาจากโครงการใช่ไหมตัวผังโครงการเนี่ยจะวิ่งเป็นถนนเมนเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาเจอกับคลับเฮาส์จุดเนี้ยซึ่งเป็นศูนย์กลางของตัวชุมชนทั้งหมดเนี่ยโครงการจะจ่ายถนนตรงเข้าไปสู่ที่พักอาศัยหรือในส่วนของโซนบ้านเนี่ย5เส้นเท่านั้นก็คือว่าไม่มีถนนซอยที่นี่สมมติว่าเพื่อนเรามาบ้านเนี่ยถ้าเกิดโครงการขนาดใหญ่ใช่ไหมเราก็เจอปัญหาว่าอยู่ซอยไหนเนี่ยหายาก
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ โอ้ซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ใช่
โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าตอนที่เราเดินชมรอบโครงการเนี่ยนะคะ ที่นี่นี่แบบดูสบายมากๆเลยมีต้นไม้สนามหญ้า
น่าอยู่ใช่ไหม
มีสายน้ำทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ
ลมเย็นสบายมาก
ว่าแต่ว่าในส่วนของ Facility นี่ค่ะ ที่นี่เขาจัดอะไรไว้ให้ลูกบ้านบ้างเอ่ย
ก็อย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้แนนนี่ส่วนนี้เป็นส่วนของคลับเฮาส์ของตัวเป็นศูนย์กลางของชุมชนของที่นี่เลยนะ
ค่ะ ใหญ่โตมาก
ใช่อยู่บนพื้นที่2 ไร่กว่า
โอ
คือ้เขารวมระหว่างในส่วนของคลับเฮาส์กับส่วนของส่วนกลางไว้ที่เดียวกันเลย
เยี่ยม
แล้วก็จุดเด่นของคลับเฮาส์ที่นี่เนี่ยต้องยอมรับว่าตามคอนเซปต์เขาเลยนะ
ค่ะ
Extra Space ก็คือว่าเขามีโดดเด่น 2 เรื่องเรื่องสไตล์ก่อนนะในส่วนของสไตล์เนี่ยเขาดีไซน์เป็นลักษณะ
ค่ะ
น่าจะเรียกว่า Modern Tropical ก็คือเป็นสไตล์ที่โดดเด่นในลักษณะเหมือนกับรีสอร์ท
อืมใช่ใช่ ใช
หรู
่
นอกเมืองเลยนะ
อืม
ความโดดเด่นของเขานี่ก็จะเป็นเรื่องของหลังคาที่ลาดเอียงแล้วก็ที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือระแนงสีทองเราเห็นไหมจากหลังคาลงมาถึงพื้นเลย
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ระบายลมแล้วก็อากาศให้ถ่ายเทให้เรามีความรู้สึกของการพักผ่อนได้สบายเรื่องที่2คือในส่วนของ space เนี่ยที่นี่เขาก็จัดวางไว้ได้อย่างลงตัวแล้วก็ตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของคนที่พักอาศัยได้ทุกแบบเลยเริ่มจากส่วนแรกเป็นส่วนของ
ค่ะ อืม
outdoor space outdoor space เนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำเป็นสระขนาดใหญ่ทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่
อืม ค่ะ เป็น Infinity Edge Pool ด้วยสวยงามไฮโซ
ใช่ ใช่ ส่วนที่2ต่อเนื่องกันไปเลยก็เป็น semi outdoor
ค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนนั่งเล่น ชิลๆหรูหรา
อืม
ไว้สำหรับต้อนรับแขกเพื่อนบ้านในส่วนของ
อืม
indoor เนี่ยปัจจุบันนี้คือส่วน indoor เนี่ยก็จะเป็นห้องกระจกแล้วก็จะมีเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันนี้โครงการเขาขอยืมใช้เป็นสำนักงานขายก่อน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่โครงการปิดการขายแล้วเนี่ยส่วนนี้จะเป็นฟิตเนส
ว้า
ให้กับลูกบ้าน
วถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่อยู่ที่นี่
ใช่
โอ้โห เหมือนแบบมีสโมสรส่วนตัวเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้คือในส่วนของ Facility นะคะในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่ว่านอกเหนือจากนี้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถือว่าที่นี่เนี่ยก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่เรื่องของการมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อืม
คอยสอดส่องดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังคอยตรวจตาเวลาคนเข้าออกอย่างละเอียดพร้อมกับเพิ่มความมั่นใจนะคะด้วยการติดตั้งกล้อง CCTV ไว้ที่ป้อมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะสามารถสกรีนคนเข้าออกแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความน่าสนใจนะคะในช่วงของ Project Review ของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าได้เวลาไปเปิดชมบ้านจริงๆกันแล้วนะคะว่าจะตอบโจทย์กับผู้อยู่อาศัยขนาดไหนนะคะ
อืม
เดี๋ยวพักสักครู่ติดตามกันในช่วงของ Product Review ค่ะ
สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ขอเชิญชมงานใหญ่ประจำปี มหกรรมรับสร้างบ้าน 2014 หรือ Home Builder Expo 2014 ในโอกาสครบรอบ 10 ปีของการก่อตั้งสมาคม พบกับกิจกรรมหลากหลาย ภายใต้แนวคิด Integrated Living หรือบูรณาการเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน คุณจะได้พบกับแบบบ้านหลากหลายสไตล์ ที่เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุด จากบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำกว่า 40 แห่ง ซึ่งจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษอีกหลายรายการ การแสดงสินค้าและนวัตกรรมการก่อสร้างใหม่ๆ จากผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง บริการด้านสินเชื่อเพื่อการปลูกสร้างบ้านจากสถาบันการเงินชั้นนำ นอกจากนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาโดยทีมสถาปนิก และวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ มีมุมหนังสือ New Home Design และ Home Builder Research Center ให้คุณได้ค้นหาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ Home Builder Expo 2014 21-24 สิงหาคมนี้ ณ Plenary Hall 1-3 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ Integrated Living บูรณาการเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน
จินตนาการคือจุดเริ่มต้นการสร้างสรรค์ คุณต้องการอะไรบนเส้นทางที่จะเชื่อมโยงจินตนาการกับความเป็นจริง เราเชื่อว่าทุกความคิดไม่ไกลเกินเอื้อมถึง ปูนตราช้าง นวัตกรรมปูนโครงสร้างช่วยสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงได้ ปูนตราช้าง คุณภาพที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ช่วงเวลาดีๆ ของคนอยากมีบ้าน โปรโมชั่นแรง ดอกเบี้ยต่ำ อภิมหกรรมบ้านคอนโดและสินเชื่อแห่งปี ช่วงเวลาดีๆ 21-24 สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ข้อมูลเพิ่มเติม www.home.co.th
Product Review สนับสนุนโดย ระบบรางน้ำฝนไวนิลวินเซอร์ สวย กลมกลืน เข้ากับบ้านทุกสไตล์ เริ่มต้นเพียง 555 บาทต่อเมตร สนใจโทร 02 555 0333 ตราช้าง คิดเพื่อสร้างความสุขให้บ้านคุณ ครบประโยชน์คุ้มค่า อุปกรณ์หลังคาตราช้าง
ว้าวโอ้สวยเลย มาเลยค่ะพี่เมฆคะ มาแล้วคุณผู้ชมคะกับช่วงที่ 3 นะคะ Product Review ค่ะ ซึ่งวันนี้ยังอยู่กันนะคะกับโครงการดีๆนะคะกับ Golden Village บางนา-กิ่งแก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการที่นี่นะคะเขาก็มีบ้านให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดตั้งแต่ 36-70 ตารางวานะคะ โดยแบบบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปนะคะ 4 แบบเริ่มจากเล็กที่สุดนะคะก็คือโทแพสนะคะ ซึ่งโทแพสเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ 120 ตารางเมตร ก็จะมี
อืม
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ส่วนขยับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโอปอ โอปอเนี่ยจะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยคือ 136 ตารางเมตรค่ะ
อืม
แล้วก็จะให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ฟังก์ชันเยอะขึ้นอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบของลาพิสค่ะ ลาพิสจะมี 4 ห้องนอน 3 ห้อง่น้ำ
ใช อืม
นะคะ แล้วก็มีเพิ่มห้องพักผ่อนให้อีก 1 ห้องนะคะ ขนาดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 163 ตารางเมตร และแบบสุดท้ายใหญ่ที่สุดซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มารีวิวกันนะคะ
เราอยู่ที่นี่ใช่
ก็คือ Pearl ค่ะ ซึ่งจะมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ มี 1 ห้องพักผ่อน และแถมมีห้องแม่บ้านให้ด้วยนะคะ
พิเศษถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่บนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็คือ 198 ตารางเมตรค่ะ
อือฮึทีนี้ก่อนเราจะดูบ้านกันนะแนนเรามาดูหน้าตาบ้านกันก่อน
ได้เลย
ก็คือที่เราผ่านมาก็คือการดีไซน์บ้านของโครงการนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นลักษณะของสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัยแต่ว่าเขาจะเน้นไปทาง
อืม
tropical ถ้าเราเห็นสีสันของบ้านคือในส่วนของโมเดิร์นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นสายต่างๆเนี่ยมันเป็นสไตล์บ้านสำหรับยุคนี้แหละก็เป็นโมเดิร์นแล้วก็ช่องแสงใหญ่ๆเป็นกระจก
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อืม
บานใหญ่ๆ
ค่ะ
ทั่วทั้งบ้านเลยทั้งชั้นล่างชั้นบน
อืม
แต่ส่วนของสีที่เนี่ยพี่ชอบสีโทนนี้นะเป็นแบบ tropical ก็คือจะใช้สีเป็นสีที่เขียวอ่อนๆนวลๆหน่อยหรือไม่ก็เป็นสีน้ำตาล
ค่ะ อื
earth tone ซึ่งเวลาเราอยู่เนี่ยความรู้สึกเราจะใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วรู้สึกสบายหูสบายตาใช่
ม ผ่อนคลายยิ่งขึ้นอื
ใช่
ม
ทีนี้เข้ามาดูในบ้านกัน
ค่ะ
ในจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะ
ค่ะ
อยู่4เรื่องเรื่องแรกก็คือว่าบ้านหลังที่เราอยู่เนี่ยเป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดถูกไหม 198 ตารางเมตรแล้วก็พิเศษสุดก็คือว่าในบ้านทั้ง
ยังไงคะ ค่ะ ถูกต้อง
4 แบบเนี่ยแบบนี้จะมีห้องคนรับใช้ซึ่งหลังอื่นไม่มีก็รองรับสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มี 4 ห้องนอน
อืม
ตัวบ้านเนี่ยถ้าเราดูจากหน้าบ้านจะดูรู้สึกใหญ่มาก
ค่ะ
คือบ้านเนี่ยลงในพื้นที่แค่ 60-70 ตารางวาเองนะ
อือหือ
แล้วก็พื้นที่บ้านก็ไม่ได้เกินกว่า 200 ตารางเมตร ซึ่งยังถือว่าเป็นบ้านขนาดกลาง แต่ว่าเราดูจากข้างนอกที่เป็นบ้านขนาดใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าโครงการเลือกที่จะออกแบบบ้านเป็นลักษณะของแนวกว้าง
อืมใช่ตอนเราเห็นด้านหน้าเรารู้สึกว่าโอ้โหใหญ่มาก
คือ เน้นแนวกว้างแต่ว่าไม่เน้นลึก เพราะฉะนั้นในบ้านจะดูกว้างมาก
ใช่ค่ะ
การจัดบ้านแบบนี้แสงธรรมชาติที่จากข้างหน้าบ้านเป็นช่องกระจกเนี่ยก็จะเข้ามาถึงฟังก์ชันได้เต็มเลย
จะเข้ามาได้เต็ม อืมค่ะ
เรื่องที่ 2 ก็คือในเรื่องของการวางในส่วนของห้องนอน 4 ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าเขาวางไว้ทางด้านหลังของตัวบ้าน
อืม ค่ะ ใช
มีความเป็นส่วนตัวสูง
่
แล้วก็ติดกับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่างเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเราจะพักอาศัยเป็นแขกก็ดีหรือญาติผู้ใหญ่ก็ดีการใช้ห้องน้ำก็จะสะดวกสบาย
ค่ะ เยี่ยมอืม
นะ เรื่องที่ 3 ก็คือในส่วนของครัวปิด ซึ่งพี่ชอบมากสำหรับครอบครัวสมัยใหม่คนไทยนะเราชอบทำอาหารกันถูกไหมเพราะฉะนั้นครัวปิดขนาดใหญ่แบบนี้จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
support การใช้ชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียว
จะ
เรื่องสุดท้ายคือ extra space ซึ่งเป็นคอนเซปต์หลักของ Goldenland Residence อยู่แล้ว ก็คือว่าต้องการจะดีไซน์
ค่ะ
product ให้เป็น extra
กว้าง
ง่ายๆเลยในส่วนของพื้นที่ในส่วนของรับประทานอาหาร เป็นโต๊ะรับประทานอาหารวางได้
ค่ะ
6 ที่นั่งเลยเห็นไหม
อืม
แล้วก็ในส่วนของ extra space คือห้องนอน 4 ในพื้นที่ขนาดบ้านไม่เกิน 200 ตารางเมตร มีห้องนอน 4 ขนาดใหญ่
เยี่ยม
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก็จะมี extra living ข้างบนใหญ่มากเลยขึ้นไปปุ๊บเจอเลย ซึ่งเป็นจุดขายของบ้านหลังนี้เลยนะ
อืมเดี๋ยวลองไปดูกัน
เห็นไหม 4อย่างเลยสำหรับงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
ได้ค่ะ นี่ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล
เป็นไง
้วว้าวสวยสวย
อย่างที่บอกใช่ไหมว่าคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือ extra space เนี่ยข้างบนเนี่ยตรงนี้เป็น
ค่ะ
living
อืม
อีก living หนึ่งพี่ชอบนะเพราะว่าพอเราขึ้นมาเรารู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันไม่ทึบเพราะว่าสายตาเราจะมองทะลุช่องแสงออกไปข้างนอกได้เลย
อืม ค่ะ
เย็นๆที่แบบว่าแดดร่มลมตกเนี่ยมานั่งเล่นได้
อืมเพิ่มมาให้
สำหรับข้างบนเนี่ยมันจะมี3ห้องนอน
ค่ะ
2ห้องน้ำก็คือว่าในส่วนของ
ค่ะ
master เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มี walk in closet เรียบร้อยเลย
อืม
ก็คือพื้นที่ด้านบนเนี่ยปีกหนึ่งเนี่ยให้กับ
ค่ะ
master เลยสำหรับเจ้าของบ้าน
หนูว่า เป็นขนาดที่กำลังพอดีคือถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ทำอะไรแต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็อาจจะไม่สบายค่ะอย่างนี้นะคะพอดี
ใช่ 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 แล้วการแบ่งฟังก์ชันก็ลงตัวมากเลยก็คือในส่วนของนอนเนี่ยเราเห็นไหมก็ยังได้ที่เป็น
ยังมีสเปซเหลือให้นั่งเล่นได้ด้วยนะ
space ที่เป็นนั่งเล่น ดูทีวีแทนที่เราจะนอนอยู่ที่เตียงใช่ไหมก็สามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือแล้วก็ดูทีวีได้
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนครึ่งหนึ่งเลยก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet สำหรับครอบครัวส่มัยใหม่นะ
ใช ชอบอันนี้ชอบมาก
เสื้อผ้าเยอะแยะก็ต้องมี walk-in closet ขนาดใหญ่แล้วก็ต่อเนื่องไปในส่วนของห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนตัว
ใช่ ค่ะ อืม อ๋อ
เรียกว่าครบเลยประโยชน์ใช้สอยของครอบครัวขนาดใหญ่
เยี่ยมมาก อืม พี่เมธคะคราวนี้เรามาคุยเรื่องวัสดุกันบ้างดีกว่าค่ะ
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างสำหรับที่นี่โอเคไหม
ก็สำหรับระดับราคาบ้าน 4-8 ล้านนะสำหรับโครงการนี้เขาก็ให้วัสดุมาตรฐานและแนนก็คือเพราะว่าเขาเน้นที่ของสเปซมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
ในส่วนของพื้นข้างล่างเนี่ยก็เป็นแกรนิโตแผ่นใหญ่นะในส่วนของพื้นข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลามิเนต
ค่ะ อืมสวย
แล้วในส่วนของห้องน้ำเองเนี่ยก็จะเป็นวัสดุสุขภัณฑ์มาตรฐานในบ้านระดับราคานี้แหละแนน
อืม อื มก็คือสามารถใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว
ใช่
สวยงามใช้สะดวกนะคะ
ใช่ ใช่
เอาละค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะก็ต้องมาคุยกันเรื่องของราคาซึ่งจริงๆเราก็เปรยกันมาพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะก็สำหรับโครงการที่นี่ค่ะ
อืม
Golden Village บางนา-กิ่งแก้วนะคะราคาก็อยู่ที่4ล้านถึง8 ล้านบาทนั่นเองนะคะแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นก็คือบริการปูหญ้าให้ฟรีทุกหลังด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับราคานี้
8 ล้าน อืม ก็อย่างแรกเลยสำหรับโครงการนี้คงต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจ ต้องการจะมีที่พักอาศัยหรือที่อยู่ใหม่ในย่านของบางนาคงต้องรีบเพราะว่าที่นี่ขายดีมากนะอย่างแรก่
อืม ใช
ในส่วนของจุดเด่นเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกตั้งแต่แรกว่าเป็นโครงการที่ระดับราคา 4-8 ล้านที่ติดถนนกิ่งแก้วโครงการเดียว
อืม ใช่
เพราะฉะนั้น location เนี่ยขาดเลยในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมที่กำลังหาซื้อบ้านที่อยู่ใหม่ๆโซนนี้อยู่ก็คือว่าโครงการนี้เขาเน้นที่ extra space ก็คือหมายความว่าเงินที่เราใช้จ่ายไปในการซื้อบ้านหลังใหม่เนี่ยจะคุ้มค่ามากสำหรับที่นี่เพราะว่าจะได้พื้นที่ใช้สอยที่มากกว่าในส่วนของตัวโครงการเนี่ยเราเห็นกับเฮาส์ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ก็พื้นที่ส่วนกลางก็จะใหญ่มากใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องบอกว่าต้องรีบ
ชอบมาก ก็คือจ่ายเงินในราคาที่เข้าถึงได้แต่ว่าได้สัมผัสคุณภาพชีวิตระดับ High End ด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ดังนั้นใครสนใจค่ะรีบมาติดต่อที่โครงการเลยเพราะอย่างที่พี่เมธบอกไปนะคะว่าโครงการนี้มีคนให้ความสนใจเยอะมากต้องรีบๆนะคะถึงจะทันค่ะ
อืม ใช่ จำนวนยูนิตก็ไม่เยอะแล้วนะเฟส 2ก็เพิ่งเปิดไปก็ลงเหลืออีกไม่เยอะละ
ใช่แล้ว ถูกต้องและวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ
คิดว่า เราสองคนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะน้องแนนนะ
ใช่ค่ะทาง TNN 24 เหมือนเดิมค่ะส่วนวันนี้น้องแนนและพี่เมธต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ